มาตามคำเรียกร้องของสมาชิกและแฟนคลับนะคะ เพิ่นว่าแม่ไหย่น้อย กินแบบถาดให้เบิ่งอีกแน่ว่าซั่นแม่ไหย่น้อยก็มีผักชีผักคะ ผักกาดนะคะ แล้วก็มี แหน่อ่าหยังกะกากหมูหน่อยนึงมีข้าวหน่อยนึงนะคะสิจิกตอนปลาแดกก็กินตำแครอทนะคะมื้อนี้กับผัดหมี่โบราณนะคะ หรือว่าผัดหมี่บ้านนอกอยากรู้วิธีเฮ็ดก็ไปเบิ่งเอานะคะแม่ไหย่น้อยจะแยกคลิปเหมือนเดิมนะคะ เริ่มกินเลยนะคะเพราะว่าแม่ไหย่น้อยหิวข้าวแล้วนะคะ มา ลงไม้ลงมือนี่นะจ๊ะมีอะไรบ้างก็เห็นแล้วนะจ๊ะ ผักขะนะคะผักขะ เรียกร้องกันก็จัดให้นะคะ อืม อืมเดี๋ยวจะบัง ตอนปลาแดก อืม อืม ผัดหมี่โบราณ ตำแครอท แซ่บ บอกได้คำเดียวว่าแซ่บจังแซ่บจัง กินแล้วขึ้นฮอดสมัยพ่อแม่เด้กินฮอดหน้าอีพ่ออีแม่เนาะ อืม นัวๆแข็งๆเลิกๆ ก็ ไม่มีคำบรรยายใดๆ ดูเอาด้วยภาพ ผักคะ ตอนปลาแดก เอามาตอนไปโลด จะเบิดว่าพี่น้องเบิดถาดนี่เอา ไปเรื่อยๆ อืม เขาอยู่ไกลข่อยโพดปะ อืม ตอนปลาแดกนะคะ กลางเนาะค่ะ หมูยำนะคะ อืม ผักกาด นี่เลย เอ้ามันกินทุลักทุเลวะ อืม ไว้ถาดพริกจังหวะพี่น้องเอ้ย อืม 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 ผัดหมี่หวานหวาน ตำบักหุ่งเผ็ดๆสมทน โอ้ เข้ากันอย่างอัศจรรย์ใจ อืม เขาจะลดความอ้วนได้จังได้ หมู่เจ้าก็ขอมาขอมา กินแบบถาดอีกแน่ป่ะวะ จัดไป อืม ผักครับ ไม่ต้องบรรยายหรอกเนาะใส่เวลากินอย่างเดียวพอ ขอสมาธิ <laughs> ใส่สมาธิพะนะ ตำแครอทใส่บะเขือคืน เข้าไป เข้ากันเข้ากัน มันปลาแดกเลยค่ะ บ่มีแองขวางกันระหว่างปลาแดกกับผัดเส้น ตำบักแครอทเข้ากันได้อย่างดี อืม บ่คุณคนมักผัก แต่บ่เกี่ยงดอกผักหยังกินกับหยัง ผักหยังก็กินได้เบิด บ่เฮ็ด คันถือผักมัก บ่เฮ็ดเรื่องเมนูว่าอันมันสิเข้ากันบ่เข้ากัน มันเข้ากันเบิดค่ะถ้ายัดเข้าปากนะคะ กวนกวนไม่ใช่น้อยกวน แซ่บเวอร์ข้าวข่อยหมดข่อยมีข้าวเท่านั้นล่ะพี่น้อง มื้อมื้อมื้อนี้ข่อยบ่หุงข้าวเพิ่ม มื้ออื่นสิเฮ็ดลาบเหนียวไป ลาบกุ้งสดเหนียวไป โม่สินึ่งข้าวเหนียวมา ซุปหน่อไม้มา ต่อไปก็สิเป็นสมาคมจุ่มกันกินข้าวคือสิอ้วนตื่มกว่าเก่าวันไปป่าเนาะพี่น้อง อืม ไปเพ้อหยำแควนา ตาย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  จำดิสเบรกก่อนเด้อ เริ่มข้าว อืม เขาเอิ้นปลาหยังเนาะ บ่แม่นปลาซิวเด้อพี่น้อง คล้ายๆปลาซิวแต่มันมันปลาซิว ร้านไทยเพิ่นสั่งมาขายเป็นแบบแช่แข็งนี่น้อยก็ซื้อมา แล้วก็เอามาละลายน้ำแข็งแล้วก็เฮ็ดเป็นปลาแดก ปลาขาวสอยบ่ บ่แม่นนะ ตัวน้อยๆดอกคล้ายปลาซิวหันบ่แม่นปลาซิว ข้อยก็เอิ้นบ่ถูก ปลาซิวแก้วบ่เฮ้ยจั่งใด ปลาซิวอยู่แต่ว่าคนละพันธุ์ บ่คิดว่า บ่แน่ใจ ลืมไปว่ากากหมูมันแช่น้ำตำบักหุ่งแล้วมัน สิบ่กรอบ กินมันออกให้หมดก่อน มืดก็คือบ่ายสามกว่าแล้วเริ่มมืดแล้ว ผักซีบ่งาม ขนาดล้างเขาออกแล้วนะ รสชาติ มะเขือคืน ถูกใจผู้ค้าหลาย เทคนิคอย่างนึงนะคะ ตำบักหุ่งคันอยากให้แซ่บ ทอดบักพริกแห้งก่อนแล้วมาตำ บักหุ่งตำบักแตงตำหยังก็แล้วแต่ ผสมกับพริกสดบัดนี้โอ้หอม ยังไงตำอยู่ อืม แห่ใส่แห่ใส่ปั่นเล็กหน่อย อืม อ้าวแล้วก็ได้ กินบ่ทันได้หมดถาดอยู่ กินต่อจนเบิดพุ่นละพี่น้องเบิดก็ข้อยก็สิตัดกล้องเนาะ ข้อยก็สิกินต่อ ข้อยยังบ่อิ่ม มันนี่บริห้องเขาไปโรงเรียนกินข้าวเช้าเพื่อเดียว โรงเรียนก็กินกาแฟ ขนมปัง ขนม แครกเกอร์สองตอนไง อืม แซ่บเบอร์ อืมอีกคำหนึ่ง เดี๋ยวสิสาวต่อ อืม เหลือนิดเดียว เดี๋ยวลุยต่อปิดกล่องกัน ทำอะไร อืมนี่รักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆจัดให้แล้วนะจ๊ะ